สวัสดีครับ PLC Mitsubishi FX5U การใช้งานคำสั่งเบื้องต้นใน EP ที่ 6 ก็จะเป็นคำสั่งที่ชื่อว่า OR invert ซึ่ง OR invert ก็ จะคล้ายๆนะครับกับตัวคำสั่ง OR ในที่ผ่านมา แต่ว่า contact จากปกติเปิดก็จะเปลี่ยนเป็นปกติปิดนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายจากรูปเดิมของ EP ที่ผ่านมาเลยนะครับ ตัวนี้คำสั่งก็จะเป็นจาก OR ก็จะเป็น OR invert ก็จะเพิ่มตัว i เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ OR invert ก็จะเปลี่ยนจาก contact ปกติเปิดนะครับ NO ตรง x2 ตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นปกติปิด ตัวนี้เราเรียกว่า OR invert ก็จะเป็น ORI ในที่นี้นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับตัว EP ที่ผ่านมา ก็ใช้ y 1เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า y 1ที่นี้เราก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินก็แล้วกัน ตัวนี้เราก็เป็น y 1ซึ่งให้เข้าใจว่าตัว y 1สีเขียวตัวนี้คือเป็น OR นะครับ ส่วน y 1ตัวข้างล่างนี้ก็จะเป็น OR invert นี่คือ OR invert นะครับ OR invert นะครับ ถ้าเราดูตามวงจร ณ ตอนที่ ไม่ทำงานนะครับ ณ ตอนที่ไม่ทำงานทั้ง2ตัวเนี่ย ไฟก็จะวิ่งผ่านเส้นของ x2 มาสั่ง output y1 ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น timing แรกตัว y1 ก็จะทำงานนะครับ timing แรกตัว y1 ก็จะทำงาน timing ที่ 2 เมื่อ x1 ทำงาน x2 ไม่ทำงาน นั่นหมายความว่าตัวนี้ต่อเข้านะครับ ถ้าเป็นไปตามนี้ ตัว y1 ก็จะสามารถทำงานได้นะครับ ก็คือไฟ วิ่งผ่านได้2เส้นเลย ตัวนี้ก็ y1 ก็จะยังทำงานตามปกติ ถัดไปนะครับ timing ที่ 3 คือช่วงนี้ ช่วงนี้ก็คือ x 1ไม่ทำงาน x 2ก็ไม่ทำงาน ก็คือสู่สภาพนี้ไฟก็ยังวิ่งผ่านเส้นด้านล่างได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตัว y 1ก็จะทำงานตามปกติ ถัดไปช่วงนี้ x 1ไม่ทำงานนะครับ x 2ทำงาน ถ้าดูตามนี้เมื่อ x 2ทำงานตัวนี้ก็จะเปิดออกนะพอเปิดออก y 1ก็จะทำงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ y 1ก็จะ off timing นี้ก็จะ off ลงมาช่วงนี้นะครับ x 1กับ x 2ไม่ทำงานทั้ง2ตัวเลย ก็ y 1ก็จะทำงาน ช่วงนี้ทำงานพร้อมกัน ถ้าทำงานพร้อมกันนั่นหมายถึงว่าจากเดิม ถ้าทำงานพร้อมกันนะครับ จากเดิมตัวนี้เป็นปกติปิด contact ก็จะเปิดออกนะครับ contact ก็จะเปิดออก ส่วนตัวนี้ contact ปกติเปิดก็จะถูกต่อเข้านะครับ เพราะฉะนั้นไฟก็จะวิ่งผ่านเส้นบนได้ y 1ก็จะยังทำงานได้ตามปกติ ก็จะทำงานได้นะครับ ถัดไปนะครับ timing ถัดไปตัว x 1ทำงานตัว x 2ไม่ทำงาน ก็ยังรันได้ปกตินะครับ สุดท้าย x 1ไม่ทำงาน x 2ไม่ทำงานตัว y 1ก็จะทำงานได้ตามปกติ ถ้าเราดูตามนี้นะครับ ถ้าเราดูตามนี้ ตัว y 1 y 1จะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อ x 1ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ x 2ทำงาน หรือพูดง่ายๆคือ x 1 off x 2 on นะครับ ก็จะสั่งให้ตัว y 1หยุดทำงาน นอกเหนือจากนั้นนะครับทุกเงื่อนไขที่เหลือ y 1จะสามารถทำงานได้หมดเลยเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมของเราตัว x2 ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นปกติ ปิด เวลาเปลี่ยนนะครับเวลาเปลี่ยน เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก็เลื่อนเปลี่ยนเป็น contact ปกติปิดได้เลย ก็กดโอเคก็จะได้แบบนี้นะครับ กด convert เหมือนเดิม กด start simulation execute นะครับ ไปดูจอทัชสกรีน simulator สังเกตนะครับ ตอนนี้ก็คือเรายังไม่มีการกดสวิตช์ใดๆทั้งสิ้น ก็หมายถึงว่า x1 ก็อยู่ตำแหน่งปกติก็คือก็ยัง off อยู่ off ทั้งสองตัวอยู่นะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านทางเส้นของ x2 ไปเลี้ยงให้ y1 ได้ y1 ก็จะติดนะครับ เราลองไล่ดูตาม timing ของเราก็แล้วกันนะครับ ตามที่เราเขียนไว้นะครับ timing แรกตัว x1 ไม่ทำงาน x2 ไม่ทำงานนะครับเห็นไหม y1 ก็จะติด ถัดไป timing ที่2 timing ที่2ก็คือ x1 ทำงาน x1 ทำงานตรงนี้นะครับ สังเกตว่าทำงานเข้าไปแล้ว ตัว y1 ก็จะยังติดตามปกตินะครับ ถัดมา timing ที่3 timing ที่3ก็คือ หยุดทำงานนะครับ y1 ก็จะติดตามปกติ timing ที่4จะเป็น x2 ทำงาน x2 ทำงาน เมื่อ x2 ทำงานนะครับตัว y1 ก็จะดับเห็นไหมครับ ถัดไป เลิกทำงานทั้ง2ตัว y1 ก็จะติด หรือทำงานพร้อมกัน2ตัวนะครับ x1 ก็ทำงาน x2 ก็ทำงาน y1 ก็จะติดตามปกติ timing ถัดไปนะครับตัว x1 ทำงาน x2 ไม่ทำงาน y1 ก็จะติดตามปกติ หรือว่าไม่ทำงานทั้งสองตัวเลย กลับคืนสู่ timing เดิม อันนี้คือเงื่อนไขของการทำงานนะครับของ OR invert สำหรับ EP ที่ 6 ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ